ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และอีกหนึ่งช่องทางการติดต่อ ไลน์ แอด INBLACK เติมเกม ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับโอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบเลยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสี่ โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนคลิปนี้ทุกคนจะทำการพูดถึงการรีวิวแผนแรคนหรือว่าสอนหาแผนเด็ดแผนแรแผนประจำสัปดาห์กันเหมือนเดิมนะครับ ก็มาดูเลยกันนะครับว่า แผนที่หลายคนถามหานะครับหรือว่าแผนที่ทุกคนใช้กันอยู่นะครับย้ายไปอยู่ทีมไหนกันบ้าง หรือว่าย้ายไปอยู่สโมสรไหนกันบ้าง เรามาทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับ ก็เรามาเริ่มไล่เรียงกันเลยแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอเน้นย้ำกันเหมือนเดิมนะครับว่าแผนแรที่หลายคนถามหานะครับไม่ว่าจะเป็น สี่ สอง สี่ หรือว่า สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ นะครับก็ยังเงียบอยู่เหมือนเดิมนะครับ สัปดาห์นี้ก็คือยังไม่กลับเข้ามาเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ต้องรอกันต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับใครที่รอ สอง แผนนี้อยู่นะครับ เช่นเดียวกันกับแผนที่ทุกคนเห็นนะครับ วันนี้ก็คือแผนของ สี่ หนึ่ง สาม สอง ที่มี เอ เอ็ม เอฟ สาม ตัวนะครับ วันนี้ก็ยังไม่กลับเข้ามาเช่นกันนะครับ วันนี้ก็ต้องรอกันต่อไปเช่นกันนะครับ เอาละครับทุกคนเรามาดูในส่วนของแผนที่จะทำการรีวิวสำหรับคลิปนี้กันบ้างแล้วกันนะครับ ก็ขออนุญาตเปลี่ยน game plan กันก่อนเลยแล้วกันนะครับทุกคน มาที่ game plan อันนี้นะครับ ก็มาเริ่มกันที่แผนแรกทุกคนย้ายได้นะครับ เข้าไปที่การเปลี่ยนทีมหรือว่าการเปลี่ยนสโมสรกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ สำหรับแผนแรกที่จะแนะนำก็คือแผนของนี่ทุกคนเข้าไปที่ยุโรปนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาที่ ซีรีส์ บี เค ที เอฟ คนจากนั้นก็เลื่อนลงมาที่สโมสรของซามโดเรียนั่นเองนะครับ ตามนี้เลยทุกคน เมื่อได้ทีมเสร็จแล้วก็กลับมานะครับ กดไปที่โค้ชเปลี่ยนแผนและ Default นะครับ เอากดผิดครับทุกคนไปที่โค้ชนะครับ เปลี่ยนแผนและ Default นะทุกคนก็คือ มีหน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับ เป็นแผนของ สี่ สอง สาม หนึ่งครับทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนให้ครบตำแหน่งก่อนเลยแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ทุกคนก็มีกองหลัง สี่ ตัวทุกคนแบ่งออกเป็นเซนเตอร์แบ็กสองตัวนะครับ แบ็กซ้ายแบ็กขวาทุกคนกองกลางตัวรับ สอง ตัวนะครับ ออกเป็นกองกลางตัวรับ หนึ่ง ตัวทุกคนกองกลาง ซี เอ็ม เอฟ สอง ตัวนะครับ สามารถปรับได้ทั้ง ซี เอ็ม เอฟ และก็ ดี เอ็ม เอฟ เลยนะครับ ต่อด้วยกองกลางตัวรุก เอ เอ็ม เอฟ อีก สอง ตัวนะครับ ปิดท้ายด้วยกองหน้าตัวเป้าอีก หนึ่ง ตัวนะครับ ก็ใครชอบแผนนี้นะครับ หรือว่าใครที่กำลังทำหาแผนนี้อยู่นะครับ ก็สามารถไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับสโมสรของซานโดเรียนะครับ ไปดูต่อแผนต่อไปทุกคนมาที่การเปลี่ยนทีมหรือว่าการเปลี่ยนสโมสรกันเหมือนเดิมนะครับ ก็รอบนี้ทุกคนเข้าไปที่ทางฝั่งของ เซาท์อเมริกาทุกคนแล้วก็มาที่อาร์เจนตินลีกนะครับ จากนั้นก็เลื่อนลงมาทุกคนเลื่อนมาที่สโมสรที่อยู่ล่างจากริเวอร์เพลทนะครับก็คือสโมสรนี้เลยทุกคน กดยืนยันไปเลยนะครับ จากนั้นก็กลับมาที่การจัดทีมนะครับกดไปที่โค้ชเปลี่ยนแผนและ default นะครับก็มีหน้าตามาประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นแผนที่พอจะทดแทน สี่ สอง สี่ ได้นิดๆหน่อยๆครับทุกคนก็คือเป็นแผน สี่ สี่ สอง นะครับ ก็มีเซนเตอร์แบ็กสองตัวทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกองกลางสองตัวนะครับสามารถปรับได้ทั้ง ซี เอ็ม เอฟ และก็ ดี เอ็ม เอฟ เลยนะครับต่อด้วยวิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวาและก็หน้าเป้าอีกสองตัวนะครับ ก็คล้ายคลึงกับ สี่ สอง สี่ นะครับแต่ว่าถ้าเป็น สี่ สอง สี่ นะครับมันจะเป็นปีกบนซ้ายขวานะครับแต่ว่านี้คือมันจะเป็นปีกต่ำนั่นเองนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนมาดูต่อแผนต่อไปกันเลยแล้วกันนะครับไปกันแบบไวๆเลยแล้วกันนะครับทุกคน มาในการเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมนะครับก็รอบนี้นะครับมาดูทางฝั่งของพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันบ้างนะครับ เริ่มที่ทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้กันก่อนเลยแล้วกันนะครับก็กลับมาที่การจัดทีมทุกคนไปที่โค้ชนะครับเปลี่ยนแผนและ default นะครับ ก็มีหน้าตามาประมาณนี้นะครับเป็นแผนกองหลังสามตัวทุกคน ตามนี้เลยนะครับ ก็ขออนุญาตเปลี่ยนให้เข้าตำแหน่งก่อนแล้วกันนะครับ นี่ครับทุกคน สาม สอง สี่ หนึ่งนะครับมีเซนเตอร์แบ็กสามตัวทุกคนกองกลางสองตัวนะครับ วิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวาทุกคนกองกลางตัวรุกสองตัวนะครับแล้วก็กองหน้าตัวเป้าอีกหนึ่งตัวนะครับเอาใครชอบแผนนี้นะครับหรือว่าใครที่อยากลองเล่นนะครับก็สามารถไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับแผนของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ไปดูต่อแผนต่อไปทุกคนเป็นแผนหลังสามเช่นกันนะครับนั่นก็คือ ตามมาที่ทางฝั่งของยุโรปนะครับแล้วก็ เลื่อนลงมาทุกคนไปที่อิตาเลียนลีกนะครับ จากนั้นก็เลื่อนลงมาทุกคนไปที่สโมสรของ เอ เอส โรม่านะครับเมื่อได้ทีมเสร็จแล้วก็เหมือนทุกคนไปที่โค้ชเปลี่ยนแผนและ default นะครับ ก็มีหน้าตามาประมาณนี้นะครับอันนี้คือแผนหลังสามเช่นกันครับทุกคน ก็ขออนุญาตเปลี่ยนให้เข้าตำแหน่งก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็มีเซนเตอร์แบ็กสามตัวทุกคนกองกลางตัวรับหนึ่งตัวนะครับกองกลาง ซี เอ็ม เอฟ สองตัวทุกคนวิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวานะครับกองกลางตัวรุกหนึ่งตัวแล้วก็กองหน้าตัวเป้าอีกหนึ่งตัวนะครับก็ใครชอบแผนนี้นะครับหรือว่าใครที่ กำลังหาแผนนี้อยู่หรืออยากลองเล่นนะครับก็สามารถไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับแผนนี้ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไปดูกันต่อทุกคนก็รอบนี้นะครับกลับมาที่ทางฝั่งของพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาคนเลื่อนมาที่สโมสรของแอสตันวิลล่านะครับตามนี้ทุกคนก็ไปที่โค้ชนะครับ เปลี่ยนแผนและ default ก็คือมีหน้าตามาประมาณนี้นะครับเป็นแผนของ สี่ สอง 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 ครับทุกคนที่มี เอ็ม เอฟ สามตัวนั่นเอง เป็น เอ็ม เอฟ สองตัวทุกคนตามนี้เลยนะครับ ก็ขออนุญาตปรับให้เข้าตำแหน่งกันก่อนเลยแล้วกันนะครับทุกคน นี่เลยนะครับ น่าสนใจมากๆเช่นกันนะครับสำหรับแผนนี้ก็มีใครหลายคนนะครับทักเข้ามาถามกันหลายคนเลยนะครับว่ากำลังถามหาแผน เอ เอ็ม เอฟ สองตัวอยู่นะครับก็แนะนำเป็นแผนนี้เลยนะครับ มีเซนเตอร์แบ็กสองตัวทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกองกลางสองตัวนะครับแล้วก็มีกองกลาง เอ เอ็ม เอฟ อีกสองตัวนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยกองหน้าตัวเป้าอีกสองตัวนะครับ ก็ใครชอบก็อย่าลืมไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับสโมสรของแอสตันวิลล่านั่นเองนะครับ ไปดูกันต่อทุกคนมาที่การเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมนะครับก็รอบนี้นะครับมาที่ทางฝั่งของ J League กันบ้างคนหรือว่าเอเชีย J League สองนะครับ ก็เลื่อนลงมาคนมาที่สโมสรของ เจ อี เอฟ United อันนี้ทุกคน ตามนี้เลยนะครับ จากนั้นก็ไปที่โค้ดเปลี่ยนแผนและ Default ก็คือมีหน้าตามาประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นแผนของ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับมันน่าสนใจตรงที่กองกลางครับทุกคนมันยืนติดกับกองหลังเซนเตอร์แบ็กมากๆเลยนะครับ ตามนี้นะคนก็ใครชอบนะครับหรือว่าใครที่อยากลองเล่นนะครับไปหามาลองเล่นกันได้คนก็สำหรับแผนนี้นะครับเป็นแผนของ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับก็แบ่งออกเป็นเซนเตอร์แบ็กสองตัวนะครับแบ็กซ้ายแบ็กขวากองกลางสองตัวนะครับแล้วก็มีกองกลางตัวรุกหนึ่งตัวนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวาแล้วก็กองหน้าตัวเป้านั่นเองนะครับก็ใครชอบก็อย่าลืมลองเล่นกันได้เลยนะครับ ไปดูกันต่อทุกคนมาที่ทางฝั่งของ เอเชียกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็เป็นสโมสรที่ ให้ดูเกือบทุกคลิปอยู่แล้วนะครับก็มาดูเลยกันนะครับว่ารอบนี้นะครับเป็นแผนแบบไหนนะครับไปที่โค้ดเปลี่ยนแผนและ Default นะครับ ก็ยังเป็นแผนของ สาม หนึ่ง สาม สาม อยู่นะครับ ก็ใครชอบหรือว่าใครที่อยากลองเล่นนะครับก็สามารถไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับแผนนี้ ประมาณนี้ครับทุกคน นี่เลยนะครับ ก็มีกองหลังสามตัวทุกคนกองกลางตัวรับหนึ่งตัวนะครับกลางตัวรุกหนึ่งตัวทุกคนวิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวานะครับแล้วก็มีปีกซ้ายปีกขวาและกองหน้าตัวเป้านั่นเองนะครับ ตามนี้ได้เลยนะครับก็เรามาดูสโมสรหรือว่าแผนปิดท้ายกันเหมือนเดิมนะครับ ก็มาที่การเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมคนรอบนี้นะครับไปที่ทางฝั่งของแอฟริกานะครับแล้วก็ทีมชาติแล้วก็เลื่อนลงมาที่ทีมชาติของแซมเบียนะครับอันนี้คือแผนปิดท้ายทุกคลิปอยู่แล้วนะครับ ไปที่โค้ดเปลี่ยนแผนและ Default นะครับก็คือมีหน้าตามาประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นแผนยอดฮิตที่ใครหลายคนหรือว่าสตรีมเมอร์หลายคนนะครับ ฮิตกันมากๆหรือว่านิยมใช้กันมากๆเลยนะครับสำหรับแผนนี้ ก็ใครชอบนะครับอย่าลืมไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนให้เขาตำแหน่งกันก่อนเลยแล้วกันครับคนก็คือมีหน้าตามาประมาณนี้นะครับ เป็น สี่ สอง หนึ่ง สาม คนมีเซนเตอร์แบ็กสองตัวนะครับแบ็กซ้ายแบ็กขวากองกลางสองตัวนะครับแล้วก็มีการตัวรุกหนึ่งตัวคนปีกซ้ายปีกขวาและกองหน้าตัวเป้านะครับ อันนี้ก็มาทำการปิดท้ายให้เหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับ ต่อมาคือทางฝั่งของอาร์เจนตินากันบ้างคนอันนี้ก็เป็นแผนปิดท้ายเช่นกันนะครับไปที่เซาท์อเมริกาคนเลยก็เลื่อนลงมาที่ทีมชาตินะครับจากนั้นก็ไปที่อาร์เจนตินานะครับ จากนั้นก็ไปที่โค้ดนะครับทุกคนเปลี่ยนแผนและ Default นะครับก็คือเป็นแผน สี่ สี่ สอง นะครับซึ่งมันมีกองหน้าตัวเป้าและก็กองหน้าตัวต่ำนะครับก็น่าสนใจเช่นกันนะครับสำหรับแผนนี้ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ใครชอบหรือว่าใครที่กำลังถามหาอยู่นะครับก็สามารถไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับ และปิดท้ายด้วยแผนสุดท้ายก็คือเป็นแผนของทีมชาติฝรั่งเศสนะครับวันนี้ก็ปิดท้ายให้ทุกคลิปอยู่แล้วนะครับ มาที่ทีมชาติแล้วก็เลื่อนลงมาที่ฝรั่งเศสคนตามนี้เลยนะครับ ไปที่โค้ชเปลี่ยนแผนและ default นะครับ อันนี้ก็คือหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นแผนปิดท้ายให้ทุกคลิปอยู่แล้วนะครับสำหรับแผนของ สี่ หนึ่ง สาม สอง ของทีมชาติฝรั่งเศสนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยเลยกันนะครับ ก็ทุกคนรอแผนไหนกันอยู่บ้างหรือว่าชอบแผนไหนกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ขอแนะนำเพจ INBLACKM TERMGAME รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และอีกหนึ่งช่องทางการติดต่อ ไลน์ แอด INBLACKM TERMGAME ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ
It forward.